โดนไหมโดนครับโดน โดนโดน สวัสดีครับนานาที่เข้ามารับชมช่อง NK สายล่านะครับ วันนี้พา นานาออกหมาย ยิงปลาครับ มา นี่ครับ หน้าไม้ตัวนี้ครับผม เดี๋ยวมาดูกันครับ มากับน้องครับ มากับน้อง เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะมีตัวให้ สัตว์ไหมเห็นน้องยิงไปแล้วครับ โดดปะ ปลาเลย ปลานิลครับ ขึ้นเยอะปะ เดี๋ยวมารอลุ้นกัน ไปพร้อมกันครับ น่าจะมีตัวอยู่หมายนี้ เมื่อกี้ปลาช่อนตัวใหญ่ขึ้นอยู่ริมป่าทูบครับ เดี๋ยว ผมไปนั่งรอฝั่งนู้นดีกว่า มีปลาช่อนใหญ่ขึ้นเมื่อกี้ยิงไป ไม่โดน อยู่ไกลครับเดี๋ยวไปรอฝั่งนู้นดีกว่าเพราะว่า มาแล้วเห็นมันขึ้นอยู่ตรงนั้นบ่อยมากเลย เดี๋ยวไปรอดักอยู่ อยู่ฝั่งนู้นกันครับ เมื่อกี้ปลาช่อนมันขึ้นอยู่บริเวณตรงนี้ครับ บริเวณแถวนี้ตัวเบ้อเลย ว่าตกสองโลอะครับ ปลาช่อนเดี๋ยวมานั่งลุ้นกันครับ แต่เมื่อกี้ผมยิงไปไม่โดนไม่รู้ว่ามันจะขึ้นอีกหรือเปล่า เดี๋ยวมารอลุ้นกันครับ ตื่นเต้นครับตื่นเต้น ไม่โดน พลาดอีกแล้ว โดนไหมโดนครับโดน โดนโดน พันแล้วมั้ง ไซส์ไม่ใหญ่ ใส่ทอดอยู่แล้วครับ ยังลอยเต็มเลยครับ ไซส์นี้ทั้งนั้นแล้ว ตัวไม่ใหญ่ครับ ยิงไปเรื่อยดีกว่า ไซส์กำลังทอด เกือบขาด โดนใต้ท้องครับ โดนโดนโดนสายวิ่งแล้ว นี่ก็ไม่โดน โดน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  นี่ก็ไม่โดนนะ พันสบอ ปลานิลครับ แต้มสองครับ ตัว ใหญ่กว่าตัวเก่าหน่อย นะครับ ดูตัวเก่า <laughs> ลูกป่าเลย นี้พอ ใหญ่ขึ้นมาหน่อยครับ แต้มสองครับ แต้มสองแต้มสอง ไม่ได้เอาถุงใส่ปลามาครับปลาแห้งเลย ไม่น่ากินเลย มันๆครับ ดูกันไปเรื่อยๆครับจะมีตัวให้ยิงไหม ฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวมารอ ดูกันต่อครับว่าจะมีปลาขึ้นหรือเปล่า เมื่อกี้ปลา ขึ้นอยู่ตรง ร่มไม้ครับปลาชอบขึ้นตรงนั้นครับ อันนี้ผมรอปลาช่อนยังไม่ขึ้นนะเห็นเลย ตอนที่มา แรกๆเห็นมันลอยอยู่แถวตรงนี้ครับ แล้วก็ไม่ขึ้นอีกเลย นี่ก็จะสองชั่วโมงแล้วครับ ยังไม่เห็นลอยเลย เดี๋ยวรอดูกันไปเรื่อยๆครับ โดนครับสายวิ่ง โดนครับโดน แต้มสามครับ แต้มสามแต้มสาม ไม่มีอะไรใส่ถุงครับ ตอนนี้มันไซส์ สามแต้มครับ ไม่มีอะไรใส่ถุงนะหมานครับหมานหมานสามแต้มแล้ว พอมีตัวให้ยิงครับปลาหมายนี้ ปลาแห้งหมดแล้ว สามแต้มครับ ไซส์ตัวนี้ก็พอได้ครับ เมื่อกี้ ยิงปลานิลตรงนี้ครับ ใส่ยางสองเส้นแรงจัด ทีบ ตกใจเลย เพิ่งเคยยิงยางสองเส้น นี่เลยเปลี่ยนมาเป็นเส้นเดียวครับมันแรงจัดสองเส้น เดี๋ยวมาชมกันต่อครับว่าจะมีปลา ลอยให้ยิงไหม มันก็ลอยๆเรื่อยๆครับ ลอยมาเรื่อยลอยให้ยิงเรื่อยๆยังไม่เห็นปลาช่อนลอย เลยครับตอนนี้ เดี๋ยวรอลุ้นไปเรื่อยครับ ถ้าไม่มีก็ น่าจะกลับมาครับ รอติดตามชมแล้วกันครับ อันนี้ผม ได้ขยับ มาที่ใหม่แล้วนะครับ นี่มารอดูปลาอยู่บนต้นไม้มั่ง จะมีปลาลอยไหม เดี๋ยวมารอติดตามชมกันครับ น่าจะมีปลาช่อนสวยๆอยู่ โหลึกจัด โดนโดนโดน โดนโดนโดน สายวิ่งแล้ว โดนครับ ไซส์ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับ ปลาไซส์นี้เยอะ ยังไม่เจอไซส์โลเลยครับ เก็บแต้มก่อน แต้มสี่ครับมาแต้มสี่ ใส่มาได้ครับ สวยอยู่ เดี๋ยวเก็บปลาก่อนครับ ปลาลอยก็เยอะอยู่มันลอยเรื่อยๆครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อครับเมื่อกี้ปลาช่อนขึ้นอยู่ ตรงโฟม เดี๋ยวมันจะรอดูว่ามันจะขึ้นจิบน้ำอีกหรือเปล่า ลองติดตามชมกันครับ ครับหมายนี้ผมก็จะพอแค่นี้นะครับ อันนี้เป็นผลงานครับ ดูผลงาน สี่แต้มครับ ก็ จะกลับแล้วครับ คลิปนี้ก็ได้สี่แต้มครับถือว่ายังหมานอยู่ครับ ฝาก นะนะกดติดตามถูกใจช่อง NK สายล่าด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีผลงานมาเรื่อยๆครับผมฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ มาครับสี่แต้ม